ຫຼີນີ້ບໍ່? ອີ່ຫຼີນີ້ໂລລະ 3000 ຂ້ອຍວ່າ 10,000 ມັນຖືກແລ້ວ. ເຈົ້າຂີ້ໂຕະຂ້ອຍບໍ່ນີ້? ໂຕະ <laughs> ໂລລະ 3000 ແທ້ບໍ່?
ແທ້.
ຂ້ອຍຊື້ 10,000 ເຂົາວ່າຖືກຄັກ ຂ້ອຍມານີ້.
ໂລລະ 3000.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂຕະແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຕົວະ.
ໂຕະກະຢ່າແລ້ວ ເຈົ້າຂາດທຶນເນາະ. ໜ້າຈະຖືກແລ້ວຊັ້ນນະ ຄິດວ່ານະ. ແອບສ່ອງກໍຈັ່ງວ່າເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາ. ໂລເທົ່າໃດຈ້ານີ້? 40.
ໂອ້ຍ ລະວາສະໜາບໍ່ຂາດໄດ້ ບໍ່ຄົງໄດ້ ບ່າວຜີຊາຍ
ນີ້
ບ່າວຜີຊາຍ ເອີຍ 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 ນ້ອ
ສວດໆ ຂອບຄຸນຄ່ະ. ມາທຸກຄົນ ມື້ນັ້ນນະບໍ່ແລ້ວບໍ່ໂທ ຄືເງິນບໍ່ພໍ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ <laughs> ເງິນບໍ່ແລ້ວບໍ່ໂທດອກ ເງິນບໍ່ພໍ. ແລ້ວບັດນີ້ຂ້ອຍກໍເລີຍຢາກກິນອັນນັ້ນ
ເກີດຈົນຮອດ 2 ເດືອນເຄິ່ງ
ມະມ່ວງ. ມື້ນັ້ນນະຊື້ໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າບັງເອີນ ບັງເອີນ ມັນມີແຕ່ໝາດິບ <laughs> ມີແຕ່ໝາດິບປຸບ ຂ້ອຍກໍເລີຍກັບຄືນມາໃໝ່ ວ່າຊິຍັງມີບໍ່ຊັ້ນເດ. ແລ້ວກໍຢາກກິນໝາກທຸລຽນເນາະມື້ນີ້ ກໍເລີຍດຸ່ມໆໆມາ. ຕອນນີ້ມາສວຍກວ່າເກົ່າທຸກຄົນ ອັນ 11 ໂມງ 21. ອັນດັບແລກເຮົາກໍຍ່າງຫາກ່ອນເນາະ ແປັບໜຶ່ງທຸກຄົນ ເກັບຂອງກ່ອນ. ຂ້ອຍຢາກກິນອັນນັ້ນທຸກຄົນ ມະມ່ວງ ມະມ່ວງໂຕນ. ໂອ້ ແຕ່ເກົ່າຄືຢູ່ນີ້ ເອີ ນີ້ເດ້. ເຈົ້າຂາຍໂລເທົ່າໃດ?
ຮະ?
ໂລລະເທົ່າໃດ?
3000.
ໂລລະ 3000. ອີ່ຫຼີນີ້ບໍ່? ອີ່ຫຼີນີ້ໂລລະ 3000 ຂ້ອຍວ່າ 10,000 ມັນຖືກແລ້ວ. ເຈົ້າຂີ້ໂຕະຂ້ອຍບໍ່ນີ້? ໂຕະ <laughs> ໂລລະ 3000 ແທ້ບໍ່?
ແທ້.
ຂ້ອຍຊື້ 10,000 ເຂົາວ່າຖືກຄັກ ຂ້ອຍມານີ້.
ໂລລະ 3000.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂຕະແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຕົວະ.
ໂຕະກະຢ່າແລ້ວ ເຈົ້າຂາດທຶນເນາະ. <laughs> ເອົາມາສຸກ.
ເອົາຈັກໂລ?
ບໍ່ຮູ້ອະ ເລືອກເອົາເລີຍ ເລືອກສາກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ໆ ເອົາມາຈັ່ງຊີ້ ເຈົ້າກໍເລືອກຊອຍຂ້ອຍເດ້ຕິ ເຈົ້າຢ່າຂາຍນ້ອຍຂາຍຫຼາຍຊັ້ນ. ເອົາມາມັນເຫີມໆນຳແດ່ ມາແບບສຸກແດ່ບໍ່ສຸກແດ່.
ນີ້ ເລືອກໃນນັ້ນກໍໄດ້ ໃນແຕງ.
ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ເລືອກຊອຍຂ້ອຍບໍ?
ເຮົາເລືອກບໍ່ເປັນ.
เอาเขาเลิกบ่เป็นสิบ่ได้เลย 2,000 บ่
เออ
สิบ่เลยโลละ 2,000 บ่เลิกบ่เป็น
ได้แต่ละสาม
<laughs> เลิกก่อนทุกคนเอ้ยเจ้าอยู่บ้านใดก่อน
อยู่บ้านบุ้ง
อยู่ไสอ่ะ
อยู่ทางบ้านหานบ้านตะพู
หาโพพูดอันนั้นน่ะบ่อัน อีหยังก็บ้องเขาจุดบั้งไฟนะบ่
แม่น
สบายดี ป้ามาไก่อยู่เด้นี่เอาเจ้าเลอะเอาเจ้าเสื้อถุงเด้อก็สิยิบเด้อ โอ้โลละ 3,000 มาตี โอ้ยเนาะ เอา ก็จะกินมาเฮิมๆนำแน่สินะเอา ซื้อว่าน้องอย่างก็ลืมถาม
ชื่อนวล
ฮะ
เขาชื่อนวล
ซื้อนวล จักปีแล้วเจ้า
13
13เฮียนอยู่ซันใด13นี่
ม.2
ม.2 13 ม.2
ปีหน้า
บ้านค่อยก็สิประมาณซ้ำม.1นอกบ้านเจ้าผัดสีเร็วก็ค่อยจักน้อย
เดือนเก้าเขาเงียนกับม.3
ซื้อขึ้นม.3แหละ ค่อยล่ามปามพี่ได้บ่ ค่อยล่ามปามแล้วเด้อ มันได้จักโลเจ้าสางเบิ่งดูหันมันได้จักโลแล้ว โอ้ทันแหละ
2 โล 7
2 โล 7อ่ะเอาถุงไม้เซอร์โอ้ยเอามานี่แถมซะนี่ เอาให้ตั้งหาด้วยไว้แถม <laughs> พี่แม่แล้วหัวควันมาหอดทั้งมาต่อทั้งมาขอแถมอีกต่างหาก อันค่อยซื้อเนาะมันค่อยก็สิขอเวลาเลิกก็เด้อทุกคนค่อยซื้อค่อยว่าอยู่นี่นะถือเพราะว่าค่อยซื้ออยู่อันมองแถวแถวหอค่อยน่ะโลละ20,000เขาเจ้าก็มาเอาอยู่นี่แล้วก็ไปต่อน่ะนะอันนี้อันเจ้ารับมาหรือว่าสวนเขาเอามาส่ง
อันเฮาก็หับมาคือกัน
เออ
เพิ่นเอามาขายอยู่เฮือน
โอ้เพิ่นเอามาส่งอยู่เฮือนเลย โอเคโอเคทุกคนค่อยเลิกก่อนว่ามันสิได้จักโลเนาะ ถ่ายเอาเจ้าก่อน สรุปได้จักโล
ได้5 โล
5 โลแถมอีมาหนึ่ง เป็นเท่าไหร่5 โล
ได้ก่อนเก่า
แม่น10,000อยู่บ่
15,000
บ่แม่น10,000บ่
ได้ไป15,000
ใส่เจ้าหย่อเพื่อเบิ่งดู15,000เจ้ายกเพื่อเบิ่งดู
มี
ปาด ข่อยซื้อเขาโล20,000เออ
อันนี้ก็5 โล
ทุเรียนก็ขายเจ้าจะขายให้ค่อยผู้เดียวเลยแมันบ่ <laughs> น้ำบ่ร้านทุเรียน ทุเรียนหมอนทองบ่
โดย
เออเหมือนหมอนเพชรหมอนหยังกันบ่หมอนทองไงแท้ๆ <laughs> เท่าไหร่ก่อน15
โดย
โอ้บ่แม่น10บ่แม่น10เนาะค่อยไล่ผิดเนาะซะ
แม่
<laughs> จ่ายเงินก่อนทุกคน ค่อยกดมาใหม่ๆเลยเด้อนี่ เอ้า ป้าจะมาได้จักโมง
4 โมง
ตี 4เด้อ
4 โมงเช้า
4 โมงเลยคือตี 4เมื่อได้ปะนี่ จักหน้อยนี่บ่
เมื่อเพื่อเมื่อเดือนละ2 โมง
ปาด เอายามเจ้าไปเฮียนเด้อสะ
โรงเรียนเอาผักแล้วเดือนเก่าสิเขา
โอ้เดินเก่าเขาพักจักเดินนี่3บ่ฮอดบ่
3 เดือนปลาย
โอ้พักโดนเนาะ
มานั่งทงยาง
อันนี้โลเท่าไหร่นี่โลเศร้า
โลละ20,000
<laughs> เราลดแลกแจกแถมแล้วเราเยี่ยมมือแล้วเราอะ <laughs> ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
โอเค เอาเลอะค่อยแน่ โลละ5,000บ่เอาโลนึง จะพูดเองบ่ พันอีหยังเขาเอิ้น
อันนั้น ยังพันนั่นพันนึงอะนะ
<laughs>
พันข้าวเหนียว
พันข้าวเหนียว ก็เอิ้นง่ายๆโลละเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นนะตัวเนี้ยพันข้าวเหนียว อันนี้เขาเอิ้นพันน้ำผึ้ง
โอ้เอามาต่างกันจากไหน
สีแดงกับสี แม่นตัวนี้มันเป็นสีเหลืองนี่
ขาว
สี
บ่อ๋อใส่สีขาวค่อยเอาสีขาวเด้อเจ้าเลอะถือแล้วเนาะ
ตัวนี้แหละ แม่น สีขาวพันข้าวเหนียว
บ่ 5,000
แม่น
เอาอีแน่สันนะ เอาเป็นเอา2 โล แถมเป็น3
แถมเงินอีก5,000
<laughs> แถมเงินนี่5,000ผู้ใดโกงไผ่วะ
อยากได้จะรถสั่งมาเลย ค่าจัดใหาย
เดี๋ยวจะคิดเงินที่หลังมันปอ ค่อยแม่ค่อยจะได้กำไรบ่แม่นตัวนี้หัวบ่ทันแม่ค้าตัวนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ
ให้มักสลีเซ่มากินขอบใจ
<laughs> จ้า โอ้ ป้ามันแม่นอยู่บ่นี่ผู้บ่หล่อๆ ขายปลาแดงกันนัวปานนั้นตัวนี้ <laughs> มีแต่ความนัวเนาะ นี่ มีหมอนทอง85เดี๋ยวเขายางเลาะๆก็ลองบางทีกันทุกคนเลย
ได้แล้ว
โอ้85คือกัน
แม่นบ่แม่ค้า
อ๋อ
จ้าเอาขายอยู่คู่มือ น้อยน้อย
ลบมุมมาทางพีก่อนเด้อ
ให้ผู้เฒ่าซิมเลย โลครึ่ง นี่จ้า ได้อยู่ เท่าไรนะ โลครึ่งเซนเท่า
เอ้ย เบิ่งอันนี้ให้ค่อยหน่อย
15
มาหอแสงคิวรถเอ้ยเบิ่งให้ค่อยนะมาซะ บ่ค่อยจะหิวดอกหวยหาแมนซุกว่าหั่น
โอ้น้ำหอมเจ้าเมื่อแล้ว
เนาะ ฮะ
น้ำหอมแต่คือหอมเลย
หอมบ่ค่อยคือบ่ได้กินตัวเอง <laughs> ซุกบ่
เจ้ามากินนะเจ้าหูสีดนะหมู
แมนบ่
ใกล้อะหอม
ใครอยู่บ่ว่าเหม็นเนาะ
ไปอยู่ห้อง
<laughs> ซุกคือบ่ซุกก่อนนี่
หิวหอม ตัวเนี้ย
เออ
ได้อยู่ละแบบกรอบนอกนุ่มใน
อันสร้างเบิ่ง โป๊ะ
โลครึ่ง
ที่ได้จักทูนี่เมื่อแบบว่าบ่มีเออแม่ค้า
สิมานั้นแหละ
โลครึ่งละบ่เฮาปอกให้เบิ่งเลย
นั่นบ่
เออ เจ้าบ่ต้องซื้อเมื่อยาก
เอา โลเครื่องลายปันใด
127,000
127,000คือบ่120,000
คอยพออยากตื่นเต้นอยากบอกเอง
ไว้ละ เฮาก็ไล่ บ่
ป้าเท่าสิได้กินอยังบ่ละเอ้ย
เออไปสิกินให้เจ้าจะสิบ่เป็นมันสิเละ
นั่นบ่
อ้าวเอามานั้นล่ะ
บ่คอยเมื่อเอาเมื่อ
เอาเลยบ่ของเจ้า
เอาเลย
บ้านนะมันไกลขอย่านเขาเหม็น
บ่เฮากรีดแล้วเมื่อยจะแกะออก
เออเนาะ
เจ้ากับบ่125,000เนาะ
ให้เจ้าเมื่อกุ้มไปแล้วมันเกิดเจ้าสิได้กิน
ต่อไปต่อมาถือเปิดแม่อันถือเปิดมาทุเรียนแม่ค้าเด้อเนาะเอ้าก็อีหลีมี125,000 125,000ซะเนาะ
ได้ละ
<laughs> นี่ดิ เอาเงินก่อนเอ้ย พอมีแห่งใจได้กรีดเนาะ
เมื่อไรได้เอื้อย
คอยสิตาเบิ่ง
จะได้ยังว่าไม่เอื้อย ไปก่อน
จ่ายเรียบร้อย
งานผู้เจ้าแล้วมีเงินก็ดี
พูดก็ออแต่แอะเนาะ
พอดีเป็นตะแพง
เจ้าเอามาแต่สิเลยเอ้ย
มึงไทยแน่นาง
ไทยบ่ ค่อยก็อยู่ไทยก็บ่ซื้อเนาะค่อยก็เสร็จแล้วมาซื้ออยู่ลาวพี่เนาะ
มีซื้ออยู่บ้านเฮานี่แล้ว
เนี่ย บ้านค่อยบ่อยู่ไทยบ่เนาะ ค่อยบ่ข้ามากินบ้านเจ้า ค่าขนส่งก็ไปแล้วเนาะ
ของเจ้าอะไรนี่ก็ได้
ไข่อยู่
จะหมักแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะ
แมนแมนแมน
คอยกับรอรุ่นนำ
สุกโพดก็ย่ามันเละแหม่แต่ค่อยเจ้ากินคือค่อยบ่ค่อยกินกับข้าวเด้
คอยกะกี้กับเขาเฮือน
ค่อยกินแต่มันแล้วค่อยมันเป็นจังได๋บุค่อยอธิบายบ่ถูก
แม่น
เยอะแห้งๆนี่กินก็บ่ได้ว่าหลายแต่ต้องเอาข้าวเสื้อนำ
เฮากินกับข้าวแบบ เฮากินบ่ลง
เออ
ค่อยพอแล้ว
ข้าว
แซ่บก่อย
มันเตะเอียเตะเอียโพดเนาะเอาข้าวปั้นเสื้อแน่นอนน่ะพอดีแซ่บค่อยวะ บ่ได้เลอะเลยเดี๋ยวจับเอาโอเคค่ะ ปาดแต่หันเจ้าสิไปปาดเอาแต่ว่าค่อยสิแงะได้บ่เจ้าวะ
อืม
<laughs> ขนาดเราเฮ็ดป่านนี้ก็สิแทงมืออยู่นี่
อืมพอดีพอดี
สวยงาม
เออได้หลายผู้เติบเด้นะ
ได้ไร
เจ้าไปเอาเองบ่หรือว่ารถเขาเอามาส่งเอ่ย
รถเขามา
เอามาเท่าละหลายอยู่บ่
เอามาเป็นหลายตันแหละ
โทษเด้อค้าข้ามนี่เขาคือเจ้าแพงบ่
เสีย
ค่อยรู้อยู่ว่าเสียแต่ว่าค่อยว่ามันแพงคักบ่
เขาก็บ่ฮู้เด้เพราะว่าเขาก็เอามาจากเขาต่อ
โอ้
เขาไปเอามาแล้วเขาก็เอาต่อ
อืม เพราะว่าคันเอามาจังซี่เนี่ยค่อยว่ามัน เสียค่าข้ามค่าอันนั้นอันนี้คือสิหลายหลายอัน
เสียคือกันล่ะ
ดีหลายแม่
น่ะนะ แต่ว่าหางเยอะแบบ สิน้อยหลายประมาณนั้นเนี่ยค่อยบ่จัก ໜຶ່ງ สอง สาม สี่ ห้าเนาะ ได้ห้าพอดี เก่าคือเดิมละ บ่มุมหน่อไม้อีกละชีวิตนี้ หน่อไม้เหมือนเดิม 2 โล 25 คือเก่า เอ้ย หน่อไม้นี่มาแต่ไสเอ้ย หลัก 35 อู้ พู้น เอามาคนละทิศบ่ พู้น พู้น ข้อยสิไปทางพู้นแล้วว่าพี่แล้ววะ <laughs> ทางไปปากซองนั่นแม่นบ่ เออ โอ้ ข้อยหลงทิศติซั่นน่ะ ทิศบ่ถืกทาง <laughs> เขาเอามาส่งบ่เอ้ย ให้เอ้ยไปเอา โอ้ สวนเจ้าของเองเลยตั๊ว เอาไรมา โอเค โอ้ จักไร่นี่เจ้าปลูกนี่ 2 เฮกตาร์ 12 ไร่เดียวโดยประมาณ อ้า ของแม่นหน่อไม้เราหลายบ่เบิด จกอย่างดีแม่นใบ 50 <laughs> จกเงินก่อนทุกคนเอ้ย โดยลูก เออ จับเพิ่นแหน่ อ่ะ มันคือเข้าบ่ได้บัดนี้ โอ้ เพิ่นปลูก 2 เฮกตาร์ทุกคน ประมาณ 6 ไร่ เออ เฮกตาร์หนึ่ง 6 ไร่ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ถุงเท่าไหร่จ้ะ 10 พันบ่ เอา ป้าแหนมเห็นพอดีค่อยเยอะ เด้อ หาเงินก่อน อาจารย์ บ่จ้ะ อยากกินแต่ส้มปลาน้อย <laughs> เฮ็ดเองบ่แม่ เฮ็ดเอง แนวแซ่บ 10 พัน ประมาณ 20 บาททุกคน หรือว่าบ่ฮอดดอก คันไล่อีดีนะ โลเท่าใดบ่เห็นเพิ่นเลือกเอา เลือกเอา <laughs> แอบส่องกัน พู้นน่ะ น่าจะถืกแล้วซั่นนะ คิดว่านะ แอบส่องก็จะว่าเลือกเอา เลือกเอา โลเท่าไหร่จ้ะนี่ 40 40 กับประมาณ อู้ 40 เดี๋ยวบ่ฮอดโลละ 100 เด้ทุกคนเอ้ย 60 70 100 ประมาณ 80 บาท เอ้า มันถืกแล้วตัวนี้ นี่แถมอีกต่างหาก เราหอบเพิ่นเลย นี่ นี่ เรียบร้อย เท่าใดบุ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน เออ ค่อยมาอันมื้อก่อนนี่ยังโลละ 150,000 อยู่ มาฮอดมื้อนี้โล 40 คนละทีบเลย เบิ่ง เบิ่ง จะว่าค่อยพ้อผู้ใด ปื๊ด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อนว่าพ้อผู้ใด สวัสดีค่ะ นี่แม่ใหญ่ยงลาว ขายอีหยัง สิเลอ ห่อส้ม <laughs> ห่อส้มอันนี้บ่ มาแต่หลายมื้อแล้ว ขายแนวใด
อันห่อ 10 สามห่อ 25
สามห่อ 25 เออ เอาสามห่อไปพ่อใหญ่ ไป พ่อใหญ่ถามอยู่หลังเธอว่าบ่เห็นจักเทื่อ
อันมิ้นถามอยู่ในติ๊กต็อกเลยคือมีตอบเลย
แม่นบ่
โอ้
<laughs> คนบ่ดังเพิ่นยิงใส่คนดังบ่ <laughs> โอ้ แม่นบ่ ขอโทษหลายๆ ขอโทษหลายๆ คันอยู่หลัก 12 นั่นกบดานได้ไหม สัญญาณบ่มี เอาไปเถอะพ่อใหญ่ซิม มีอีหยัง
อันนี้ชิ้นผ่านอันนี้นะ
เอาผสมเสิร์ฟมาโลด
ผสมกันเอาจักห่อ
เอามา 50 ก็ได้
เออนะ
โอเค มาหลายเทื่อบ่เห็น นั่งอยู่ล็อกนี้ตลอดบ่
มันอยู่ในโลกของเธอก็มากับหมู่ เอา
โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเธอก็ลงมาก็เขาเอาไปขายต่อ
โอ้ เขาเหมา โอ้ นี่
อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮง เอา ร้องเถอะ ลำให้ฟังจักหน่อยดู
โอ้ย
เออ
โอ้ย ละวาสนาบ่ขาดใด บ่คงได้ บ่าวพี่ชาย
นี่
บ่าวพี่ชายเอ้ย เอ้ย เอ้ย น้อง
อุ้ย สวดสวด ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนเรียบร้อยดี แต่ละมื้อแต่ละเดย์บ่ต้องเฮ็ดอีหยัง กินแกงหน่อไม้ เอาค่อยจะปีเป็นลูกเพิ่นบ่ต้องลำบากดอก ปลูกหน่อไม้ไว้คือจักยายอันนั้นก็ได้ดอก 2 เฮกตาร์แล้วอะ อยู่ได้เบิดปีเบิดชาติ อยู่ได้เบิดปีเบิดชาติ โอ้ยเนาะทุกคนเอ้ย ไปบัดนี้ก็มื้อต้นบัดนี้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เช้าบ่ต้องกิน กินเที่ยงเลยบัดเดียว ประหยัดไปในโต